ฉันเฝ้ามองดูพวกเธอทุกคนด้วยความรัก ความปรารถนาดี และอยากจะบอกกับพวกเธอทั้งหลายว่า ชีวิตเป็นทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา และเมื่อไหร่ที่เธอค้นพบ ความรักอันบริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไขและพันธนาการโดยสิ้นเชิง เธอทุกคนก็จะค้นพบสัจธรรมแห่งชีวิต เธอเคยล่องลอยอยู่บนฟากฟ้า แต่จิตวิญญาณนั้นกลับแทรกซึมอยู่ในอากาศ ดำรงอยู่ทุกหนแห่งในโลก จนถึงขุนเขาหิมาลัย วันนี้ฉันอยากจะบอกความจริงว่า เราทุกคนเกิดมาเพื่อรัก และใช้ชีวิตอยู่เพื่อความงดงาม จงมีชีวิตอยู่เพื่อการเรียนรู้ศักยภาพอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเธอ ตัวของเรานั่นเอง จงเรียนรู้เถิดว่าเราทุกคนต่างมีจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ จิตสำนึกอันบริสุทธิ์คือ คุณสมบัติดั้งเดิมของดวงจิตวิญญาณทุกดวงในโลกใบนี้ เราต่างก็เป็นพลังงานแห่งแสงสว่าง และจิตสำนึกอันสูงส่ง ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพวกเรา ล้วนสถิตอยู่ในจักรวาลแห่งนี้มาอย่างยาวนาน ฉันอยากจะบอกเล่าความจริงอันลึกซึ้งให้กับพวกเธอฟังว่า เมื่อแรกเริ่มกำเนิดจักรวาลแห่งใหม่ ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตอันใดเลย ไม่มีแม้กระทั่ง รูปลักษณ์และรูปทรงของวัตถุธาตุทั้งมวล ยังไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนอย่างทุกวันนี้ เอกภพและจักรวาลที่แทบจะเรียกได้ว่าไร้ขอบเขตนี้ มีเพียงฝุ่นผงธุลี หมอกควัน จะเรียกว่าหมอกควันก็อาจจะไม่ถูกนัก เพราะมันเป็นเพียงแค่สภาวะของสนามพลังงานระดับไฮโดรเจน แก๊ส หรือฝุ่นละออง ในสนามพลังงานอันไร้ขอบเขตจำกัดนั้น มีความเป็นอิสระและเป็นสภาวะที่ไร้กาลเวลา จนเมื่อเกิดการเกาะกลุ่ม ทางสนามพลังงานที่เข้มข้นขึ้น การกำเนิดของวัตถุธาตุ หรือดวงดาว ดาวหาง ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และสรรพสิ่งในรูปธรรมทางกายภาพที่ปรากฏขึ้น ในขณะนั้น สภาวะอันบริสุทธิ์ก็เริ่มเกิด การกลั่นตัวของกระแสจิตสำนึก รวมเพื่อหล่อหลอมให้เกิดจิตสำนึกวิญญาณ อันเป็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในเวลาต่อมา เธอและฉันต่างวิวัฒนาการมาจากฝุ่นธุลี เราคือเชื้อชีวิตที่ถูกหล่อหลอมจากกาลเวลา ในสภาวะที่ไร้ตัวตน จิตสำนึกระดับฝุ่นละอองก็เกิดการสั่นสะเทือนในระดับอะตอมหรือส่วนที่เล็กที่สุดของอนุภาค โดยผ่านคลื่นไฟฟ้าและความถี่ระดับไมโครคอสมิก หรือความถี่ระดับจุลจิตจักรวาล เราถือกำเนิดในสภาวะที่ไร้ตัวตน เราถือกำเนิดจากสภาวะอันบริสุทธิ์ของจักรวาล มีธรรมชาติและสนามพลังงานชีวภาพ เป็นพ่อและแม่ผู้ให้กำเนิด จิตสำนึกอันบริสุทธิ์นี่แหละที่พลันก็เกิดสภาวะแห่งความรู้สึกขึ้น เป็นสภาวะความรู้สึกที่เรียบง่าย และไร้เดียงสา พวกเราต่างก็ล่องลอยในสนามพลังงานแห่งเอกภพอย่างยาวนาน แทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเราคือใคร หรือเราคืออะไร